ของานขอให้
ตกไหล้วงไหนะครับผู้โชคดีจะมีรางวัลใหญ่ๆสิบบาทสิบบาท
ก้าวย่างไปทางหน้าอย่างมั่นคงกับลูกๆครอบครัวบ้านตองหา ค่ะ ผู้เพิ่นอยากเข้าไปกับเพิ่นกับเบิดกรรมเนาะแม่เนาะเอิ้นว่าเบิดกรรมซะไปเฮาผู้ยังมีกรรมเฮาก็ต้องต่อสู้ไป
เออ สิบบาทครับล้วงไหสิบบาทสิบบาท ย่างเขามาพี่น้องย่างเขามาพระเยชาลีเด้อพี่เด้อ
ค่ะ จะว่ามีบุญเด้
พระเยชาลีเสียงอีสาน
<laughs> เฮามีทั้งบุญทั้งกรรมเนาะแม่
วันนี้ไม่ใช่น้องร้อยได้ลงไปแล้วอันนี้พระเยชาลีบ้าบาท
ค่ะแมนแมนแมน ค่ะค่ะแมน
อ่า
บุญบุญก็มีบุญกระทำกรรมกระสร้างคือว่าหั่นล่ะบ่มีผู้ใดสิไปสมบูรณ์แบบชีวิตแต่ละครอบครัว
พระเยน้องร้อยได้ลูก ไผ่นอกไผ่มันก็พี่น้องครับ
ค่ะแต่สิ่งที่เฮาสิต้องตั้งสติ
เอาจบไหล้วงไหนะครับ
ที่สุดก็คือว่าเฮาเฮ็ดจังใดเฮาจังสิก้าวผ่านปัญหาวิกฤตซุมื้อหนึ่งวันพันปัญหาแล้วแม่
ผู้โชคดีมีรางวัลให้ พูดมากโอ้ มีตู้เย็นมีแหวนทอง
ค่ะชีวิตยายนกน้อยก็หนึ่งวันพันกิโลเดินทางพ่อเอ้ยค่ะ อ้าวดีแล้วดีแล้วเนาะแม่เนาะค่ะ
เพื่อไปเพื่อ เอาจงไหครับจงไหครับ
ได้อย่างมาฮะ
อยู่อุดรค่ะพ่ออยู่อุดรค่ะค่ะ
จะได้ ได้อย่าง จะได้อย่างมาฟังลำ
บ้านอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะบ้านตองหา
โอ้ โหเขียวเขียวเขียว มากินส้มตำน้ำกันเด้อ
จงไหล้วงไห
บ้านเลขที่ห้าห้าห้านั่นแหละของ
ครับผม
ทดสอบ
เปิดพ่อใหญ่หลอดละวานั่น
นี่ นี่ไหหน่อยไหไง
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีห้าห้าห้า
จบดีๆนะครับนะพ่อเนาะ
ผู้จงดีว่าจงเป็นบ้าจงไห
ห้าสามโต ค่ะ อ่ะ
จงเป็น
อ้าวมื้อนี้พี่น้องเลิกงามยามดีแม่นกน้อยอุไรพรเพิ่นก็มา
ยังผมมาพี่น้องมาทำบุญทำกัน
ครับพี่น้อง
ร่วมกันทั้งบ้านเพิ่น
อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเฮาบัดนี้เราสิขึ้นไปปิดทอง
วัดบ้านเฮา มีรางวัลใหญ่ๆเอาเชิญครับเชิญครับมีทองคำเด้ออยู่ในไห
รอยพุทธบาทจำลองมหาเจดีย์จันทโสพลประชานุสรณ์
ครับ
ไปเลยไปเลย
แหวนแหวนแหวนห้าวง
คุณแม่นกน้อย
แหวนทองคำหาวง
นะครับหรือว่าเสียงอีสานนี่
ครับผม
มีแหวนทองคำห้าวงจาก
เราให้เสียงเป็นทางมาตั้งแต่เป็นสาวซ้ำน้อยตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
ครับทองคำห้าวงเอาลงไปแล้วห้าวงแต่ยังไม่ได้
นะครับ
ยังไม่ออกเลยสักวง
มี ยังไม่มีผู้โชคดี
สนับสนุนได้ครับกับขนมปังโกเบตเด้อพี่น้องเด้อ
ใครผู้โชคดี
ลดราคาทันทีสองบาทจากราคาหน้าซองนะครับ
แต่ออกไปลายออกแต่พัดลมกับผ่าไหม
สิบ บาทขาย แปด บาท
ครับกับ
นะครับ สิบ บาทขายแปดบาท
หลายโทษไม่ออกครับผม
นะครับค่ำคืนนี้ นะครับฟรีคอนเสิร์ตเสียงอีสานนะครับ งานบุญเดือนสาม
รถก็ออกครับ
คืนแรกนะครับ ที่วัด
โอ้รถดีออกหลายครั้งแล้ว
ปทุมมาวาสของเราอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง
ครับ ครับผม ครับ
อ่ามื้อนี้เป็นหน้าที่ของทีมงานเสียงอีสาน นะครับ เป็นหน้าที่ของทีมงานเสียงอีสาน พี่น้องร่วมสอยดาวแล้ว นะครับ สอยดาวแล้วกัน
ครับ
นะครับ
เอาพ่อไอ้
ไปทำบุญนะครับ
พระเอกนางเอกมาไงบ่เอาสองทุ่มบ่
บูชา
จากน้อยเตรียมตัวแล้วครับกำลังเตรียมตัวอยู่พระเอกนางเอกเขาจะมาจกไห
พระพุทธบาทจำลอง นะครับบนหุ่นเจดีย์ชั้นสองชั้นทึ่ง
ครับมาเจมาขาย
ขายดอกไม้ธูปเทียน
ขายไอ้มองมองมองไอ้แง่แง่รางวัลกับมองโจก
เออให้เด็กหน่อยไหมแง่
ครับ แล้วก็มองขายอยู่น้ำผู้สาวงามสีนางพุ่นครับน่ะ
ผู้สาวงามสีนั่ง
น่าอยู่นั่งอยู่น่ะพอเอาพระเอกไปคัดไปพุ่น
พระเอกโอ้นางเอกเกียร
อันนั้นเป็นเป็นนางเอกนะครับ
อันนั้นนางเอกบ้านเฮา
ครับ
สวัสดีครับ นางเอกคนสวยชัยภูมิ นะครับ
ครับ
ยังไงนางเอกเสียงอีสานกันบ้า
อ่า
เตรียมตัวอยู่พระเอกนางเอกเขา
ครับผม
ตกแล้วแย่พี่น้องตกแล้วแย่ อย่าแย่เองเด้ออย่าเปิดเองเด้อ ให้คณะกรรมการเปิดให้ รางวัลใหญ่โมฆะนี่กันเปิดอีก เออ นับเข้ามายับเข้ามา
ครับผม
โชคดีเป็นของไผ่ดอแหวนทองคำ พลลงหล่อหาวง ฉันที่ยุ่งหายเลยพวก บังหนาเจ้าของไหก็เด้อ ก็จะจกบังหนาเจ้าของไหก่อน
นะครับพี่น้องของท่านอย่างแน่นอนราคานี้มีเฉพาะ
และ
อ๋อ
สองร้อยบาทพิเศษ
แต่รางวัลพิเศษสองร้อยบาทเนี่ยนี่นี่นี่
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ออกตลอดรางวัลสองร้อยบาทเนี่ย
ไปยังยาย
สองร้อยบาทออก
รางวัล
โอ้ป้า
ไปแล้ว
พิเศษ
ป้าป้าให้โชคด้วยให้โชคด้วย
ต้นที่
ฮะ
โชคโชคโชค
เอาเชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ศิลปินน้อยมากเอาเชิญครับเชิญ
เบาเบอร์ยี่สิบ
เอาไอ้ คือ
สิบบาท
พระ
พระเอกพระเอก
มันหนึ่งชิ้นนะครับ
พระเอกนางเอกเชิญครับเชิญข้างใน
ซื้อหนึ่งชิ้นพระเอกมาแล้ว
เชิญทางไหนนะครับพระเอก
แล้วนางเอกสองคนนั้นคือว่าเราพระเอกเนี่ยเอา
เตียงโยมองใดพระเอกมาแล้ว รับเงินทอนกลับ
พระเอก
เออ
ไปเลย
มาแล้วพระเอกหมอลำ
สองบาท
เอาเชิญเลยครับลูกเชิญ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 
เชิญเลยครับจัดจัดสถานที่ให้ลูกข่อยเลย
ซื้อครบหกสิบบาท
จัดสถานที่อ้าวทีนี้
บอกบอกลูกข่อยจะอยู่หมองใดหมองใด
หนึ่งชิ้นลดสองบาท นะครับ สองชิ้นลดสี่บาท
เอา คณะกรรมการเจ้าดำเนินการเลยครับ
ห้าชิ้นลดสิบบาท
ดูแลให้หน่อยนะครับ
นะครับ
ดูแลดูแลดูแล
ไม่ว่าจะเป็นหมูหยองน้ำสลัดไก่หยองน้ำ
พระเอกเข้ามาแล้ว
อ่า
สลัด
พี่ตุลูปลอคือพระเยชาลีนี่ละ
นะครับ ขนมปังพิซซ่า
พระเอกเสียงอีสาน
นะครับขนมปังเนยสด
เออไปเยี่ย
เออเอาบังกันบังกันพี่น้องถ่ายรูปถ่ายภาพได้เลย
นะครับเค้กกล้วยหอม ครีมสลัดพริกเผา
ครับ
เอาถ่ายรูปถ่ายภาพได้
นะครับครีมสลัดพริกเผาหรือจะเป็นไส้เผือกถั่วแดงถั่วดำสังขยา
พระเอกเข้ามาแล้ว จกน้อยนางเอกกับน้ำก้นมา
ราคาซองสิบบาท
ครับ
จะว่าฤาษีมาก่อน
ซื้อชิ้นเดียว
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ซาลีเนี่ยฤาษี
เวที
<laughs> เอา สิบบาทจ้ะสิบบาทสิบบาท
ที่จะยังไปหามอบกิจกรรมดีๆ
ครับสิบบาทนะครับ
โปรโมชั่นดีๆให้กับ
เออเอาเชิญเชิญครับ สิบบาททุกบาทจกไห จกไหล้วงไหผู้โชคดีมีรางวัล นะครับ อ่า
ครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็
เอาบัดนี้
เวลาประมาณ
ครับสวัสดีครับจับไม้จับมือ
อ่าทุ่มเศษๆครับผม
จับมือจับมือโอ้แฟนคลับพอเยสลี
ได้ครับโอเคครับ ครับ
สามทุ่มครับเสียง
มาแล้ว
ครับผม
อีสาน
รุ่นรุ่น
มาแล้ว
ทำการแสดงนะครับ
รุ่นเดียวกัน
เชิญนะครับ
อ่า
รุ่นที่รุ่นเดียวกัน
เบิ้งเบิ้งเบิ้งไอ้แฟนคลับหุ่มลูกไส้เจ้าดูอีพอไอ้บัดนี้
มึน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 พูดรถไฟมาตั้งใจสะอื้นผู้ดังละตื่นแรงเขาตอนแรงเขาเห็นตาผู้ดอกว่าคือกันเป็นวงสมาสงสารน้อง นั่งมองอยู่โอตาซ้อนลอนฟ้า บ่ห่วงยังนะมันสวยสุดแล้ว นอ ขาดใจได้เว้ยรถสิเล็กเขาบ่ทอนางงามสายโยนคนมันโดนอยากอายเขาแท้นอ สร้างมาตัวมาลอปากสอ แต่ปีนเลียนเบีย เลียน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 รถย้ายเลียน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 รถย้ายและนี่ลายเหลือเกินย้ายขบวนหน้าต่างมองซ้ายลมทวนลมมันทวนต่ำตึงวางใจลมมันทวนละต่ำตึงวางใจ ลงไฟเสียงชึกกระชากชึกกระชากปูดังปูนปูนละกองลองลมมาสูนดังปูนปูนจนมุนแหลกใจปูนปูนปูนละจนมุนแหลกใจ เอ๊ะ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  ทางใดเวลาพันคุณ ปฏิทินเปลี่ยนมือเขาลวงเบิดความห่วงจำภาพเธอนี้ในวันนี้และทางละโอ้ยนั่นระดับบุญอานวลมีนาระดับบุญอานวลมีนาเบิดสักห้าหากอายมันกินกินกี้กินกี้กินกินสันจุนดุนจุนดุนจุนดุนสุดจุนดุนพอปานทางอื่นให้มันยืนสุขตายแน่พอหนุ่มพออยากก่อนมันนะพวงเอ้ยจังมันตัวนอใจของอายถึงจดหมายปลายทางถึงเหตุให้มันเจ็บแต่เฮานี่ละทุกหยดน้ำตาที่ทำเราหยดบนหยดไฟโอ้ย ข้าผู้วนช้ำ จับได้นะจ้าแต่อย่าดึงนะจ้า ขอสร้างมากกว่าพี่ไผ่รับผิดชอบเด้
ท้าพ่อพระองค์ผู้เป็นเจ้า
ลูกไส้ใหญ่
โอ้หล่อแท้วะ
เดชมณีทอนเท่าพนมเกียรติเกษาขอวันท้าเหนือหัวท่านพระองค์ผู้เป็นเจ้า
พระเอกหมอลำอ่ะ เอ อ เอาทำบุญทำบุญดูทำบุญดู
ลูกไส้น้อย
เพชรนินเองขอถวายบังคมเช่นกันเป็นข้าเด็จปูเด็ดยา
เอิ้น
อันนี้ลูกสะใภ้สุดสวย
พวกมังฉันก็ขอถวายบังคมเพคะ
ซุ่มในขี่ขาดอกว่าเป็นตะเบา
หอม หอมแก้มได้บ่หอมแก้มได้บ่
เด็จปูเด็ดยาเพคะเพชรนินเองน่ะได้มันกับเสด็จพี่ประกายเพชรตะโดนนั่นแล้วเดี๋ยวเสด็จปูเด็ดยาน่ะถึงประจัดพิธีสยมพรในมอมฉันทันที
หอมแก้มได้บ่ โอเค อันนี้ ทำบุญร่วมชาติทำบุญร่วมชาติ
หรือว่างานนี้ จะพากันเบี่ยวงานแต่งมอมฉันเลยเพคะ
เพชรนินเอ้ยใจเย็นๆไปก่อนลูก มันบ่แม่นจังสันดอกประกาศเพชรเอ้ยเจ้าไป
ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกคำพื้นน้องได้ยืนสะอื้นจนใจชื่นหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมาดอกบ่รู้ตัวน้องบ่เดี๋ยวผู้ต่อตะละลอลอน้องเดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงจวดจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนที่ฟ้ามันเสียบ่ได้จากผู้ชายอ่อนคำวาจาทั้งแม่น้ำทั้งนาบ่สัญญา ไอ้เอ้ยคนใจมันแลคำอ่อนบ่อ่อนแทนมาเสาทางลาจะเกินใส่แล้วคำเคยคำจริงใจคำคำใจเดียวก็ได้น้อยอยู่คำคือแก้วแล้ววันอายก็ได้ยังมันสาวว่าก็ได้ก็ได้ยังมา บ่มีไผสอน ถึงเป็นคนไกลถ้าใจที่จริงสักอย่างความฝันนั้นพอมีทางก็แค่ว่าใจได้กันแล้วน้อง มีแหวนเพชรของคนร้อยเอ็ดอยู่โซทวนจนมีน้องในคอคอนขอให้เราซึ้งตรึงกัน ผมพ่อผมพวงบัวหลวงขอความจริงใจถ้ารักแล้วอย่าเพิ่งให้น้องต้องอายใครหน้าชาวบ้านสัญญาได้ไหมเพราะว่าอะไร แล้วจะมามันถ้าฟ้าระบาดกำลังสาวตลาด จะตั้งตารอ ไอ้เอ้ยสองพันหกเบาๆกันเจ้าชอสนองคนไทยให้จังไหนก็ได้ลือสา
เด้อพี่น้องบ้านเมียงไทยเฮาเอ้ยบัดนี้เด้อ มื้อนี้ลูกเต้าล่าหลาน ไปแพเงินสองรอบ มาร่วมในวัดเฮาละเพื่อเป็นบำรุงพระพุทธศาสนา ได้แล้ว หนึ่งหมื่น แปดพัน สี่ร้อยสิบห้า บาท สาธุ คันว่า คันว่าเวียดนามกับลาวเด้อหมื่น สิบห้าผู้นำซุมือ เอารำต่อ
รอรอรอเฝ้ารอความหวังที่ นั้นมารอมาทุกปีรักปีนี้ก็จะให้ ไปกับน้องอย่าบอกได้ใช่ไอ้ไม่บารักความมาทักมากันก็เดิมสู้ได้เดิมมาตั้งตั้งมาทองพ่อมากับใจไอ้มาสั่งรักตั้งแต่
ยาย ชัดบ่ แจ้งบ่แจ้งบ่ใกล้เนาะ ใกล้ไร
ที่ตามนางศิลาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติที่กล่าวขานพระแค่ใครต้นนานต้นบัวบานก็สมใจแต่ก่อนนั้นต้นตามผู้สวยงามมีใบใหญ่ พระรามพระกำไพแต่จดหมายต้นนั้นเลย เพื่อพระนายที่มานิทานนาเจ้าหงทรงข้างรักที่ท่านหน่อยความน้ำจ่อยเกิดมาตุตุผิวเด้อประตูอะไรคนสายนอนนอนนอนน้องเอ๋ยอย่าได้อาวรณ์อย่าอ่อนอ่อนอย่าอ่อนในมีปัญหา สู้เถิดน้องพระพรหมท่านสร้างเรามาผู้บุญนำมาชาติหน้าก็ไม่ห่างกัน สวรรค์มันมีจริงในใจไอ้เจ้าทั้งคู่บังคำมุนสู้บนบ่ขาดใดคงได้ห่วมกันในหักเจ้าเดจะมาแพงเจ้าลายน้องสำบายหลับตาสาน้อง อย่ามองหัวใจ ถ้ามี อาย
บัดนี้นะ
คนในมีสิบเอ็ดปีหน้าเดือนหน้า
ไม่ใช่
บ้านนั้นหวายอำเภอคอนสวรรค์น้ำไปอีก
ขอคอนสวรรค์
เออหลายอยู่เดือนหน้าก็หลายหลายก็เหลือเกิน
สอดแจ้ง
สอดแจ้งคือกันนี่ละ
โอเค
บ้านแม่คือกันนี่ละลูก
ให้ลูกกันจะปากแห้ง
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ไปกระเป๋ากับพระเอกมันเหงาแล้ว
เดี๋ยวสิบห้าไป
ยิงสินี้รู้นอกจากกายของมนุษย์จังสิเห็น นิพพานแจ้ง ขอแถลงเพียง
หวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวตะเลียวให้ใจเบิกบานคุณพบสมภารผ่านมาแม่กลองมาเถิดมาน้องพูดจา แน่ๆลมเธอจะยวนสมุทรสงครามใส่น้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้ลงแดนงามถิ่นเมืองใส่น้ำตามเวลา ตาทำใจ เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยอยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำต่อไปสัตว์ที่มนกันไกลไอ้สัตว์แล้วมาเจอเรานางฟ้าต่างล่างเลี้ยงล่างพอเดินพูดไทยแล้วก็ขึ้นยามมองอีโน่แล้วสองหัวจองมองตาพายาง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 แต่ยังอยู่ข้างน้ำเกี่ยวเราไปสองหัวได้บาดพอบาดแรงพอมักแกมซ่อนใจน้ำบาดพอเป็น บานมาห่มสวนน้ำพอลูกพี่มากระดอกหลานเจ้าพอเอ้ยน้องเอ้ยหัวใจอายอยู่เป็นมุมมุมคือจังหาไว้ละเมอแห่งคิดไปหลายมาทองหัวใจแนวบ้านอยู่ไกลหน้าเขากับหน้าเกลือย้ำใสหน้าเขากับหน้าเกลือย้ำใสสมกับใจของอายแม่นโอ้ วอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีหลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณียามลูกนี้จากกันขอให้อุปสรรคอย่ากันรักผูกพันกับสาวแม่กลอง น้องหวนพันมาตำอ่อนได้มองย้ำอายสวยสาวคนสวยไปอีสานบ้านอายกฎหมายสอนแต่อีนางเส้นทางจากไกลกันแสนเยินบอกให้กันถ้ามีใจไม่มันกลับอีสานอายสิขึ้นมามันผูกพักหัวใจไว้น้ำนองผู้สาวแม่กองนะคนโกว่าลองสิโง่มาหาน้อง มาหา น้อง ขอบคุณนะ กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายโอบน้องเบาๆได้ศูนย์ภายนอกได้บอกได้สั่งก็พอใจเฮาถึงบ่สมเจ้า เอาสำนี้ก็พอ กอดเพื่ออำลาก่อนวันวิวาห์ก็สิพาเจ้าเข้าหอ แม่น้องเห็นดีลูกเคยเศรษฐีเพิ่นรวยเงินทองบอกก่อนเมียก็ก่อนสิเป็นทอง คือคืนนี้คือคืนนี้ขอเป็นของพี่คืนนี้เขาสิได้ห้างน้องห้องนอนก่อนอำลำก็สิห่างกันไกลไปเป็นห่วงเขาผู้ทุกข์ใจคืออาย เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลตา ปากฟังบางเขาคงสิจูบเปิดคืนนอนเตียงรวมหอเขาคงเชยชมว่าชื่นกินแล้วกล้ำกลืนกินทำเนื้อเนียนนูนฟู เหลือใจแห้งลายมองเขาเคยบายมืออื่นที่ถือเขาสูนได้แค่เสียดายตัวอายแห่งคิดแห่งสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัลขอบคุณแม่สุนะครับ สุขสันต์เสดินวันน้องไปของงานสุขบังใหญ่หากชายว่าสมทานไปคุณอายแม่นบ่สนใจเชยชมพร้อมดมเฮ็ดกินหอมหินหินหอมแก้มสองทางก็สั่งลานา วันสุดท้าย ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวล ปากฟังบ้านเขาคงสิจูบ
เปิดคืนเตียงรวมหอเขาคงเจชมหวานชื่นคิดแล้วคำคืนคิดลำเนื้อเย็นจูนกู เชื่อใจแห้งลายของเขาเคยบายมือสิถือเขาสูนได้แค่เสียดายตัวอายแห่งชีแทงสูนแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัล สุขสันต์เจริญวันนอนไม่ท้องงานสูงลำใหญ่หากขายมาส่งขาดไปถึงอายแม่นบ่สมใจใจชมดองยงเย็นกินหอมยินยินหอมแก้มสองครั้งก็สั่งลานา วันสุดท้าย
ขอบคุณแม่โจนะคะ ขอบคุณพี่พี่บันโก้ทุกคนนะคะ ฟ้า ที่นุ่มเจ้านาบงาที่ฟ้าพระเจ้า น้องถึงเช่นฟ้าเมื่อมาถูเขาให้ดินชมเงา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เย้ายวนทวี หลอกให้ไอ้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เหลือตัวไม่มองดู เงาไม่เจ้าฟ้ามาก่อนได้ ดินเฝ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล ความสิ้นแนวดินมาต่ำนี้กันอยู่แล้วแนวฟ้าไปสูงหมายสิมุงดึงเพิ่นมาหาเมื่อปัญญาบ่เอามาเอาอันตัวอ้ายเคยดินเบิดตาน้ำเป็นดังฟ้าคุณค่าต่างกันนับวันยิ่งน้อยเส้นทางเงินทองสองเรามันห่างกันโยสักดินายาติกาลาวันน้ำคนน้ำมันไม่อาจไปกันได้ เลยแล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควงคู่เจยพี่มองเจ้าเดินไกล ไม่ อาจเหนี่ยวรั้งได้ เลยตอนดินเฉยเฉยก็เลยก้มกินน้ำตา ดินกับป่าขึ้นนกกับกามาเดินเห็นคนยางลงทางจัวกูพ่อหูสนีเจ้าจากพี่ปฏิอุ่นก็หน่อยดินนั่งก้อยเรียนคุณฝากให้สละเวหาสุทรงยามาลงสุปืนดินสิเปือนเปลี่ยนสี ไปนี้เถิดฟ้า ที่หมดปัญญาเลื่อยน้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่การครั้งหนึ่งเจ้าโน้มดึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกล ดินไม่ นินทาฟ้าเลย คำเอ่ยคนเคยเคียงไกลคำเอ่ยคนเคยเคียงไกลยามนี้ไกลใจอ้ายเมื่อวานเฮามันเป็นคือดินและฟ้าคุณค่าอยู่ห่างกันเมื่อถึงว เจ้าเดินไปพี่เจ้าใจดีพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมา กระบุญ แล้ว สวยสุดกูโป่ง ไม่งั้นเนี่ย เขาได้จะมาแก้พูดไม่ได้ผู้วัน
เรื่องแล้วไง เราควรอวยพรให้เขาเก็บความเศร้าเอาไว้ภายในคิดมากก็อาจจะตายผิดหวังแพ้พ่ายด้วยความรุนแรง แม้เธอยังมีคำว่าสงสารช่วยมาประหารให้ตายดีกว่าโดนแย่ง จะเอาปืนยิง หรือเอามีดมาทิ่มแทงเมื่อน้องมีใจเปลี่ยนแปลงสุขเถิดแก้มแดงขอจงสุขใจ เธอเริ่มได้มาตัดใจจากพี่เพราะคนนี้ว่าแบ่งน้อเจ้าแหลน้ำเปรียบดังน้ำในหมอขึ้นหลังก็มีทางหวันมาดังคือข้าวกีสุขกีน้องเขาจะลองงานแต่งไอ้เบิดแห้งวันลาเป็นบ้ามวนโหนเสียงจนจนเสียงจนจนเสียงจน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  เสียงจนจนเขาโหเงินขวัญแทบเป็นลมทันขวาน เปรียบดังขวา ลงใจ อาย
แต่นั้น นาคราชเจ้าแปลงโหเป็นคนเอาตนเดินสู่สถานอารามกวางตามหาเจ้าเมียแพงคนเก่านุชนาถน้อยนางลาไปอยู่ใสสละครับ
องค์พระนาคราชเจ้า น้ำตาย้อย ยาวลง
อารมณ์นางนาดน้อยผู้มีเพศนาคี พอได้ยินองค์ชายเขาจะดมน
นุชนาถคือเก่าบ่มีเปลี่ยนเลยจ้าน้อย
เป็นสวอย
นุชนาถค่อยๆเว้า ใจเย็นๆก่อนค่อยๆเว้าได้น้อง
เป็นสวอยวินห่วง ในใจก็คิดถึง อีนางเลยละลึกพอแต่เขา ได้ความกัน นี่ละน้องเพิ่นว่า เสียบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำตันปองทางเดิน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเก็บไว้เป็นหนึ่งหนึ่งในสัตว์ที่บ่มีใดแน่นอนสาธุทอนชาติไม่มีจริงวิ่งวันโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวยดีใจด้วยสมกันกับพี่เจ๊จะสิ่งความช้ำจะนำมา ชาติหน้าเจ้าหากอายได้บ่ ขอให้อายเป็นคู่ครองสายตาเธอให้หันมามองหากอายไว้ปองเป็นคู่ครองของ
คนยางเกิดทางให้อย่างสบายอยู่อย่างมีความหมายอยู่อย่างมีความหมายมาเด็กคนนายเป็นของฉันคนเดียว วันวันเย็นเย็นก็อยากเป็นกระเทยบรรลุคุณก็ยา อาญาอยู่ว่าสวยทั้งว่าสวยทั้งอ้วน